พี่น้องที่มีอีหม่านศรัทธา ทุกท่านครับ ขอย้ำเตือนตัวผมเองและพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้มีความตักวาให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะได้บอกความตักวาความยำเกรงเป็นเสบียงที่ดีที่สุด ที่เราจะนำกลับตัวไปหาอัลลอฮฺนำติดตัวกลับไปหาอัลลอฮฺในวันกิยามะห์ พี่น้องที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ทำไมเราถึงต้องย้ำ กันตลอดเวลาในทุกๆสัปดาห์ให้มีความตักวาให้มีความยำเกรง ทำไมเราต้องเตือนกันตลอดเวลาให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าพวกเราเป็น ประชาชาติที่ดีที่สุด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ชมเชยเอาไว้ในอัลกุรอาน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีจนถึงทุกวันนี้ เราเป็นประชาที่ดีประชาชาติที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีขึ้นในมนุษยชาติ ทำไมเราถึงเป็นประชาชาติที่ดีที่สุด เพราะพวกเราทำในสิ่งสามข้อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ ตะมูรูนบิลมะรูฟวะตันเฮานะอะนิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์ พวกเราสั่งใช้กันในเรื่องของสิ่งที่เป็นความดีงาม และพวกเรายังห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายเป็นสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และที่สำคัญที่สุดเลยครับวะตุมินูนบิลลาห์ และพวกเราเป็นคนที่ศรัทธาเป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามประการนี้เองครับที่ทำให้พวกเรานั้นเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ชมเชยเอาไว้ในอัลกุรอาน ประการต่อมาครับ เราเป็นอุมมะห์ เราเป็นประชาชาติของนบีที่ดีที่สุด เราเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราเป็นประชาชาติที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะนะซัยยิดุวะลัดอาดัมยะมุลกิยามะห์ ฉันเป็นหัวหน้าฉันเป็นนายของลูกหลานของอาดัมในวันกิยามะห์และท่านนบีก็ยังได้บอกอีกว่าและฉันจะเป็นคนแรกที่ออกมาจากหลุมกูโบ ออกออกจากหลุมกูโบในวันกิยามะห์ในวันที่มนุษย์น่ะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในทุ่งมัชชัรท่านนบีจะเป็นคนแรก และเรายังได้รับคัมภีร์ที่ดีที่สุด ยังได้รับคำพูดที่ดีที่สุดคือคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเรายังมีทางนำที่ดีที่สุด ยังมีแนวทางที่ดีที่สุดคือแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเรายังเป็นกลุ่มชนกลุ่มสุดท้าย นะฮนุนะฮนุลอาคิรูนวัลอาวะลูนฟิลยอมิลกิยามะห์ เราเป็นกลุ่มกลุ่มชนสุดท้าย เป็นกลุ่มชนสุดท้ายก็จริงแต่ว่าเราเป็นกลุ่มชนแรกเป็นประชาชาติแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้พวกเรานั้นเข้าสวรรค์ของพระองค์ก่อนทุกๆประชาชาติ และได้ก่อความประเสริฐมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกเรา ประทานสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์ตั้งแต่ยุคท่านนบีอาดัมจนกระทั่งยุคของท่านนบีมุฮัมมัดจนกระทั่งยุคสุดท้ายเนี่ยพวกเขาต่างปรารถนา พระองค์ทรงประทานสวรรค์ให้กับเราเป็นกลุ่มชนแรกที่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนเหลือเกินครับความดีงามที่มันมากมาย ผลบุญต่างๆที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ย่อมแลกกับการที่เรานั้นเป็นกลุ่มชนกลุ่มสุดท้าย เป็นกลุ่มชนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยความเลวทรามฟิตนะห์ต่างๆสิ่งชั่วร้ายต่างๆเนี่ย มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับซอฮาบะห์ของท่านว่า แต่จริงว่าใครเนี่ยล่ะใครที่มีชีวิต มีอายุยาวหรือว่ามีชีวิตหลังจากพวกท่านเนี่ยฟะซยะอิคติลาฟันกะซีรอนพวกเขาจะได้เห็น ความขัดแย้งกันมากมาย แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกว่าฟะอินนะฮูลายะตีซะมาน อิลลัลลซีนะบะอดะฮูชัรรุนมิน วันเวลาที่มันยิ่งเพิ่มขึ้นหมุนเปลี่ยนไปแต่ละวันเนี่ย ความเลวร้ายความเลวทรามเนี่ย มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นขึ้นไปเรื่อย วันนี้เราเห็นแล้วในสังคมของเรายุคปัจจุบัน เห็นแล้วว่า เยาวชน คนหนังมาเรียกร้องว่าพ่อแม่ไม่ต้องให้ความสำคัญแล้ว ออกมาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ต้องให้ไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องให้ความสำคัญไม่ต้องทำดีด้วยแล้ว พ่อแม่พวกเขาพวกนั้นบอกว่าพ่อแม่เนี่ย พวกเขาแค่มีความสุขตอนที่เขามีอะไรกัน เราไม่ต้องไปทำความดีกับพวกเขาแล้ว นี่คือความคิดของกลุ่มคนยุคสุดท้าย และเรายิ่งเห็นว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยอะไรต่างๆที่ไม่เคยเห็น เราก็ได้เห็นกันว่าที่มันที่ว่าเราว่ามันแปลกเนี่ย ที่นบีบอกไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเนี่ยในยุคนี้เราได้เห็นหมดแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริง อินนะมินวะรออิกุมซะมานุซับร เวลาหลังจากนี้เวลาหลังจากพวกท่านเนี่ย เวลาหลังจากบรรดาซอฮาบะห์ของยุคของพวกเราหรือยุคสุดท้ายเนี่ย เป็นช่วงเวลาแห่งการอดทน ลิมุตะมัสซิกฟีฮิอัจรุนคอมซีนะชะฮีดุนมินกุมท่านนบีบอกกับซอฮาบะห์ว่าในยุคของพวกเราเนี่ยใครที่มุตะมัสซิกฟิดดีน คนที่ยึดมั่นในศาสนาเนี่ย เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับคอมซีนะชะฮีด ผลบุญเท่ากับคนตายชะฮีดห้าสิบคนในยุคของบรรดาซอฮาบะห์ พี่น้องเห็นหรือยังว่าบททดสอบของพวกเราเนี่ยเยอะก็จริง ฟิตนะห์เยอะก็จริง แต่คนที่ยึดมั่นอยู่ในทางของศาสนาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เตรียมบำเหน็จบำนาญไว้ให้พวกเขาอย่างมากมาย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบพวกเราก็จริง ทดสอบพวกเราได้กับ ฟิตนะห์ต่างๆมากมาย แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพวกเรา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งบ่าวของพระองค์เป็นอันขาด ไม่เหมือนกับบ่าวของพระองค์ที่พยายามที่จะหลงลืมหลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา พระองค์ทรงรู้ทรงรู้ดีว่าเราเป็นอุมมะห์เราเป็นมนุษย์เราเป็นผู้ที่อ่อนแอ เราอ่อนแอกับสิ่งยั่วยุต่างๆสิ่งยั่วยวนต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นไหลเพิ่มขึ้นอย่างมากในยุคสุดท้าย และพระองค์ทรงรู้ว่าเราเป็นอุมมะห์เป็นเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติที่มีอายุน้อย พวกเรามีอายุเต็มที่ก็ หกสิบเจ็ดสิบ ปี และด้วยกับความเมตตาของพระองค์ด้วยกับความรักของพระองค์ที่มีกับพวกเรา พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราครับ พระองค์ยังมอบให้กับเราในช่วงเวลาต่างๆที่มีที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง พระองค์ได้ทรงทำให้รอมฎอนที่เราเพิ่งจากกันมา สองสาม เดือนสองเดือน ให้รอมฎอนเป็นเดือนที่ทั้งเดือนนั้นเต็มไปด้วยการอิบาดะห์ ช่วงเช้าเราทำการถือศีลอด ในเวลากลางคืนเราทำการกิยามรอมฎอน กิยามรอมฎอนเราทำการละหมาดตะเราะเวห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนที่ทำส่วนท่านนบีบอกว่าใครที่ทำการละหมาดตะเราะเวห์เท่ากับเขานั้นทำการละหมาดในยามค่ำคืนทั้งคืน แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ประทานให้กับเราซึ่งวันที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์คือวันศุกร์ เป็นวันที่บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนใด ที่เขาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะทรงตอบรับดุอาของพวกเขา แต่เช่นเดียวกันครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เป็นวันที่มีความประเสริฐอย่างยิ่งที่ ท่านนบีได้บอกว่าเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก เป็นวันที่ท่านนบีบอกว่าดีที่สุดในโลกดุนยาเป็นวันที่ดีที่สุดในโลกดุนยา ในสัปดาห์หน้าเราใกล้จะมาถึงแล้วแขกของเราอันสำคัญ คือสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ทำไมสิบวันนี้ถึงมีความสำคัญ ทำไมสิบวันนี้เป็นสิบวันที่ท่านนบีได้ให้ความสำคัญอย่างมากมาย และเป็นสิบวันที่บรรดามุสลิมบรรดาผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาหวังเหลือเกินครับ ที่จะได้อยู่ในช่วงเวลาเทศกาลอันสำคัญนี้คือสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์ ประการแรกเลยครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สูงส่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบาน สาบานด้วยกับสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ และอัลลอฮฺจะไม่สาบานกับสิ่งใดเว้นแต่สิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฟัจรวัลฟัจรวะลายาลิลอัชร ขอสาบานต่อเวลารุ่งอรุณวะลายาลิลอัชร และค่ำคืนทั้งสิบวันค่ำคืนทั้งสิบคืน คือสิบวันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์ ประการต่อมาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เป็นช่วงเวลาแห่งสักขีพยาน เป็นช่วงเวลาที่บ่าวของพระองค์จะบ่าวของพระองค์จะมารวมตัวกันเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบรับในการเรียกร้องในการเชิญชวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่ยี่สิบแปดว่า ลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุมวะยัซกุรุสมัลลอฮะฟีอัยยามิมมะอลูมาต ความว่า เพื่อพวกเขาจะได้ออกมารวมตัวกันเป็นพยานในผลประโยชน์ของพวกเขาและกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่รู้กันอยู่แล้ว เพื่อพวกเขาจะได้รวมตัวกันเป็นเป็นพยานถึงผลประโยชน์ของพวกเขา ผลประโยชน์ในที่นี้ บรรดานักตัฟซีรนักอธิบายอัลกุรอานได้กล่าวว่า อัลอุจรุฟิลอาคิเราะห์วัตติญาเราะห์ฟิดดุนยาแน่นอนเหลือเกินครับสักขีพยานที่เราเห็นกันช่วงนี้บรรดาฮุจญาที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ณบัยติลลาฮิลฮารอม เราได้เห็นแล้วว่า ผลบุญของพวกเขาในอาคิเราะห์เนี่ย เป็นยังไง ฮัจญ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ การอามันของคนคนนั้นสวรรค์จะเป็นสิ่งตอบแทนของเขา สวรรค์อันนิรันดร์จะเป็นสิ่งตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาไว้ วัตติญาเราะห์ฟิดดุนยา และการค้าขายในดุนยาเราได้เห็นแล้วครับ คนกี่ล้านคน ไปรวมตัวกันที่นั่น การค้าขายในที่นั่นเนี่ยมันจะสะพัดกับปีหนึ่งกี่พันล้านกี่หมื่นล้านพี่น้องได้เห็นแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วว่าวันนี้สิบวันแรกเป็นวันที่เราจะมายืนเป็นพยานในความ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่พวกเรา การค้าขายที่อยู่ในที่บัยติลลาฮิลฮารอมในแผ่นดินมักกะฮ์เนี่ย เราได้เห็นแล้วว่ามันมูลค่า มูลค่ากำไรที่พวกเขาได้รับที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้และให้พวกเขาเป็นพยานเราได้เห็นกันแล้วในวันนี้ ประการต่อมาอายามะมะลูมาตคือวันสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ที่พวกเรารู้กันอยู่แล้ว บรรดาคนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยเขาก็จะตอบรับคำเชิญชวนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราคนที่อยู่ที่อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเมืองของเราเนี่ยเราจะออกไปรวมตัวกัน เพื่อที่ประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอีด ประการต่อมาครับ สิบวันแรกของวันซุลฮิจญะห์เนี่ยเป็นวันที่ดีที่สุด ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ และเป็นวันที่ท่านนบีได้บอกว่าใคร เป็นวันที่อัลลอฮ์เนี่ยทรงรักการอามัน ในสิบวันนี้เป็นอย่างมาก ใครที่ปฏิบัติอามันในวันนี้ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ความประเสริฐความดีงามเนี่ยยิ่งเสียกว่าคนที่ออกไปต่อสู้รบในสงครามศาสนาต่อสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์ กันนั้นอีก เว้นเสียแต่อย่างเดียวครับญิฮาดอย่างเดียวที่เราสู้ไม่ได้ คือญิฮาดที่เขากลับไปออกไปสู้รบ และเขาเอาทรัพย์สินของเขาออกไปแล้วเขาเอาตัวของเขากลับออกไปและเขาก็ไม่ได้นำทรัพย์สินและตัวของเขากลับมาเขาออกไปญิฮาดและเขาก็ตายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาครับ ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ยังมีวันหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คือยะมุอาเราะฟะห์ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้มีการถือศีลอดขึ้น เป็นการถือศีลอดที่ผลบุญการตอบแทนเนี่ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ ผลตอบแทนคือเราจะได้การลบล้างอภัยโทษความผิดบาปเล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำมาปีก่อนหน้านี้ และปีหลังจากนี้ซึ่งเป็นบาปเล็กๆน้อยๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลบล้างความผิดบาปเล็กๆน้อยๆให้กับเรา แต่ในวันอาราฟะห์นี้เองครับ ยังเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประกาศได้ทรงบอกกับพวกเราว่าเป็นวันที่พระองค์นั้นได้ทำให้อิสลามสมบูรณ์ ให้ศาสนาของเรานั้นสมบูรณ์ และพระองค์ยังได้บอกว่าวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตี และพระองค์ได้ทำให้ความโปรดปรานของพระองค์เนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แล้ววะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาและพระองค์ทรงพึงพอใจ ที่จะให้อิสลามนั้น เป็นศาสนาของพวกเรา จนกระทั่งมีชาวยิวคนหนึ่งมาหาท่านอุมัรและได้บอกกับท่านอุมัรว่ายาอามีรัลมุอมินีน อายะตุนฟีกิตาบิกุมตักรออูนะฮามีอายะหนึ่งที่พวกท่านกันอ่านกันทุกอ่านกันประจำประจำเนี่ยฉันได้ยิน ถ้าเป็นถ้าอายะนี้ถูกประทานลงมาในหมู่ของพวกเราในชาวยะฮูดในชาวยิวเนี่ยเราจะเอาอายะวันที่ประทานอายะเนี่ยเป็นวันที่เราเฉลิมฉลองกัน เราจะยึดเอาวันที่อายะนี้ประทานลงมาเป็นวันอีด วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับท่านนบีในฮัจญะตุลวะดาว่าอัลยะวันอาราฟะฮ์ว่าอัลยะมะอักมันตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา พระองค์ได้บอกกับนบีว่า วันนี้ข้าให้ศาสนาอัลยะมะอัก อัลยะมะวันนี้ข้าให้ศาสนาของพวกท่านสมบูรณ์แล้วและข้าให้ความโปรดปราน ของข้าเนี่ยให้กับท่านสมบูรณ์แล้วและฉันพอใจที่จะให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาของพวกท่าน ท่านอุมัรบอกว่าฉันรู้ว่าวันนี้เป็นวันไหนวันนี้เป็นวันอาราฟะห์ เป็นวันศุกร์ที่ท่านนบีได้ทำการอุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ นี่คือความสำคัญของ สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ประการต่อมาครับ ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ยังเป็นวันที่อิบาดะห์ต่างๆทั้งหมดเนี่ย ถูกปฏิบัติขึ้นหรือถูกกระทำในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี้ นักวิชาการได้บอกว่าอุมมะฮาตุลอิบาดะห์ อิบาดะห์ต่างๆที่มีความสำคัญเนี่ย ถูกปฏิบัติหรือถูกกระทำขึ้นในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการจะเอ่อการทำซอดาเกาะห์หรือการทำฮัจญ์เนี่ยอิบาดะห์ทั้งหมดจะมีขึ้นในสิบวันนี้ซึ่งไม่มีสิบวันไหนที่อิบาดะห์ทั้งหมดจะรวมกันใน ในเวลาแค่สิบวัน ในกล่าวนี้เองครับเป็น ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราใน เทศกาลต่างๆที่มีความสำคัญอัลลอฮฺทรงทดสอบเราแต่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราครับพระองค์ให้ช่วงเวลาต่างๆให้เรามาเก็บเกี่ยวคุณงามความดีทั้งหลาย เพราะฉะนั้นใกล้มาถึงแล้วครับสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ใกล้มาถึงแล้วให้เราเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะสะสมเสบียงของเรา สะสมเสบียงในสิบวันที่ดีที่สุดในดุนยาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้ แต่เตรียมตัวของเราให้ซิกรุลลอฮ์ให้มากๆพยายามอ่านกุรอานให้มากๆสิบวันในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ถ้าเป็นไปได้ครับให้เราบวชถือศีลอดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์เลย แต่ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรก็ให้เดือดให้ท่านนบีก็ได้ส่งเสริมให้ยามุนอาราฟะห์เพียงวันเดียวคือวันที่เก้าซุลฮิจญะห์ พยายามอย่าขาดนะครับ ถือศีลอดในวันที่เก้าซุลฮิจญะห์เนี่ยเพราะว่าค่าผลและบุญของมันเนี่ยยิ่งใหญ่อย่างมาก เราจะหาเวลาไหนได้ล่ะครับ จะหาเวลาไหนได้อีกที่จะ ทำถือศีลอดแค่วันเดียว แต่อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดให้กับเราในปีก่อนหน้านี้ และปีหลังจากนี้จะมีช่วงเวลาไหนที่สำคัญไปกว่ายามยามอาราฟะห์ วันอาราฟะห์ยังเป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาไว้ว่าพระองค์จะทรงตอบรับดุอาของบ่าวของพระองค์ที่เขาขอต่อพระองค์ แต่หนึ่งในสุนนะของท่านนบีหนึ่งในดุอาของท่านนบีที่ท่านนบีย้ำเตือนให้พวกเราขอดุอาบทนี้ให้มากๆในวันอาราฟะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อถึงวันอาราฟะห์พวกท่านจงกล่าวดุอาบทนี้ให้มากๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร และหนึ่งในสุนนะห์ ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์หนึ่งในสุนนะห์ที่ท่านนบีส่งเสริมให้พวกเราทำให้มากๆคือการซิกรุลลอฮ์ การซิกรุลลอฮ์ได้กับถ้อยคำที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์ถ้อยคำสามคำนี้เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้เรานั้นกล่าวอย่างมากในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ แต่สิบวันแรกของซุลฮิจญะห์นะครับมันเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆเป็นช่วงเวลาแค่สิบวัน ไม่เหมือนกับรอมฎอนครับที่มีเวลาทั้งเดือน สิบวันแรกเดือนซุลฮิจญะห์มันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป สิบวันมันแป๊บเดียวครับ และมันยังเป็นสิบวันที่ชัยฏอนไม่ได้ถูกล่ามโซ่ ชัยฏอนยังอยู่เหมือนเดิม มันยังวนเวียนอยู่ในรอบตัวเรามันยังวนไปวนมาคอยที่จะ ล่อลวงเรา มันเลยทำให้สิบวันนี้คนที่คนส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นค่าความสำคัญของสิบซุลฮิจญะห์ เพราะฉะนั้น ขอดุอาครับขอดุอาให้พวกเราทุกคนให้ผมและพี่น้องที่รักทุกท่าน มีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ในเทศกาลที่มีความสำคัญที่สุด เป็นเทศกาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียม ผลบุญต่างๆมากมายให้กับพวกเรา ได้หวังซะเหลือเกินครับว่าตัวผมและพี่น้องที่รักทุกท่าน เมื่อเข้าไปในสิบวันนั้นแล้ว อย่าได้พลาดไปนำไปกระทำในสิ่งที่มันเป็นบาป อย่าได้พลาดเข้าไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีขัดขืนต่อหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาด มีคนถามท่านเชคอุซัยมีนว่า ชายคนหนึ่งเขาได้ละหมาด ในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน กับอีกคนหนึ่งเขาละหมาดสิบวันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์ คนผู้ชายคนนั้นถามว่าระหว่างสองคนเนี่ยการละหมาดของใครมีความประเสริฐมากกว่ากัน เชคอุซัยมีนบอกว่าสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยมีความประเสริฐมากกว่า ขอให้เราเตรียมตัว เตรียมเวลาของเราพยายามตั้งเข็มทิศของเราว่าเมื่อเราอัลลอฮ์ให้โอกาสเราได้เข้าอยู่ในสิบซุลฮิจญะห์แล้วให้เราเตรียมตัวที่จะขมักเขม้นในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และให้เราวางแผนชีวิตของเราว่าตื่นเช้ามาอย่างน้อยเลย อ่านกุรอานให้ได้สักหน้าหนึ่ง อย่าลืมที่จะละหมาดดูฮา อย่าลืมก่อนนอนถ้าเป็นไปได้ ละหมาดซุนนะห์อย่างน้อยรักอะห์หนึ่งก่อนนอนเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะเตรียมตัวเข้ารับหรือเตรียมตัวเข้าไปสู่สิบวันแรกที่มีความประเสริฐอย่างยิ่งอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆอฟฟารา